สวัสดีครับพบกับผมช่อง OK man tnt อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นเสื้อของโมเดล1:6นะคือเป็นครบชุดมันเลยนะครับผมก็ผมจะเอามาใส่กับตัวนี้นะ นี่ ก็อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่ผมแบดไว้เล่นกากๆนะ ก็โอเคครับเดี๋ยว เราจะมาแกะ ถุงกันเลย ก็เรามาเริ่มการแกะถุงกันเลยนะครับเขาก็จะใส่ถุงแบบนี้นะ นะฮะ ดูนะครับ ชิงออกมาแล้วอันแรกครับผมเป็นเสื้อนะ นี่ก็คือเสื้อนะครับผมอันนี้ผมได้มาราคา269 บาทนะครับผมซึ่งถือว่าแพงนะครับผม <laughs> สำหรับผมนะ269 บาทเนี่ย แล้วก็ อะไรเนี่ย ปิ้งเป็นกางเกงยีนนะครับ อย่างโก้ครับอันนี้ผมได้มาในราคา103 บาทนะ แล้วก็รองเท้าครับทิง Converse นะ อันนี้ผมได้มาราคา150 บาทนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปแบดกับ body 1:6ตัวนี้กันเลยนะ อันดับแรกเราก็มาดูรองเท้าก่อนนะครับผมนี่ก็เป็นรองเท้านะก็จะใส่ถุงมาแบบนี้นะครับ แกะกันเลย ชึบ ออกมาแล้ว อีกข้างหนึ่งเขาก็จะใส่ถุงมาแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการกันกระแทกนะ หรือกันรอยขีดข่วนต่างๆนะครับผม เรามาดูรายละเอียดกันใกล้ๆเลย นี่คือถือว่าสวยนะ รายละเอียดสมจริงครับ เชือกเป็นเชือกจริงๆนะ นี่ครับ ถือว่างานดีนะสำหรับรองเท้านะครับผม ก็สามารถเอาเท้ายัดเข้าไปได้เลยนะ อีกข้าง ตรงรูนี่ก็ทำออกมาสวยนะ โอเค ต่อมาก็เป็นกางเกงครับ เราแกะถุงกันเลย ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ผมก็สั่งมาประมาณเกือบเดือนเลยนะครับผมมาส่งนะ น่าจะช่วงโควิดมันก็เลยมาส่งช้านะ โอเคนี่เป็นกางเกงนะครับพร้อมเข็มขัดนะ ชิงนะครับ โอ้ถือว่าผ้าค่อนข้างนุ่มดีนะ เนื้อผ้าก็ตัดเย็บอะไรสวยงามครับนี่ แล้วก็มีเข็มขัดนะ ถือว่าเท่นะครับผม เดี๋ยวถอดเข็มขัดออกมาก่อนนะ นี่ก็เป็นข้างหน้าครับ กระเป๋า สามารถล้วงได้จริงๆนะ มีกระดุมเลยครับเนี่ย งานละเอียดนะ สำหรับกางเกงนะ แล้วก็เข็มขัดครับ ถือว่าดีเลยนะ ต่อมาแล้วก็มาดูเสื้อกันครับ เสื้อนี่ก็จะเป็นเสื้อฮูดนะ ก็ถือว่าดีเลยนะ เนื้อผ้าอะไรเงี้ย เป็นผ้านุ่มๆลื่นๆนะนี่ ก็สำหรับบอดี้ผู้ชายใส่นะมันค่อนข้างตัวใหญ่อยู่นะ มีการตัดเย็บไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับชุดนี้โอ้ไม่ใช่ครับมันเป็นแค่เศษผ้านะ ก็ถือว่าดีครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มแบดกันเลย นี่ก็คือบอดี้ของเรานะเราก็จะแบดนะครับ อันดับแรกเราก็ใส่เสื้อให้ก่อนเลยนะ ก็จะมีซิปรูดได้นะครับผม ดึงซิปออกมาแบบนี้ เราจะเอาโมเดลของเราใส่เข้าไป ชึบนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวก1:6ชุดผ้านะ มันก็จะสมจริงนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าคนจริงๆนะ เราก็ใส่เข้าไปครับ แบบนี้ ก็ไม่ได้ใส่ยากอะไรนะ ก็รูดซิปครับ ก็ได้เสื้อมาแล้วนะ แล้วก็มีฮูดนะครับ ถือว่าเท่นะครับผม โอเคเท่นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มการใส่กางเกงกันเลย อันดับแรกก็ถอดเท้าก่อน นี่จะเป็นจอยแบบนี้นะ แล้วก็นำกางเกงมาใส่ครับ แล้วก็ใส่เข็มขัดเข้าไปก่อนนะ ใส่ยากอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปใส่ก่อนนะ โอเคครับเราก็ได้ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปแล้วก็จะนำโมเดลมาใส่กันนะครับผม ชึบแบบนี้เลย ดึงเสื้อขึ้นไปก่อน โอ้พอดีนะ แล้วก็แปะอันนี้ให้ดีๆนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ ต้องใช้ที่หนีบนะครับ ก็โอเคครับสำหรับการใส่เข็มขัดนะก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่า สวยนะ แล้วก็เอาผ้าคลุมลงครับ จิตเค ดูเท่ดีนะ จิตเคนะครับ กลายเป็นไอ้หนุ่มฮูดดำนะฮะ ต่อมาแล้วก็จะมาใส่รองเท้านะ วิธีการใส่รองเท้าก็ เอาขานะครับ ใส่เข้าไปเลยนะ เดี๋ยว เราก็จะเอาเท้านะครับใส่เข้าไปเลย ชึบนะฮะ มันก็จะขยับตรงนี้ไม่ได้อีกแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปยัดก่อน ก็โอเคครับผมก็ยัดเข้าไปแล้วนะ ขาก็จะไม่สามารถขยับตรงนี้ได้แล้วทีนี้ มันแข็งนะครับผม โอเคเรามายัดอีกข้างหนึ่งกันเลย ก็เราก็ได้ใส่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเชือกก็จะอยู่ข้างในนะ เนี่ย เชือกก็จะอยู่ข้างในนะครับผม นี่ ก็ถือว่า เท่นะ เดี๋ยวเรามาใส่มือกัน ชึบนะฮะ หยิดคือ หยิดคือ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ค่อนข้างเท่เลยนะ นี่ครับ ก็ได้ไอ้หนุ่มนะครับผม เป็นไอ้หนุ่มเสื้อฮูดนะ ก็ค่อนข้างโอเคนะผมค่อนข้างชอบเลยนะ เรามาดูรายละเอียดใกล้ๆครับนี่ครับ ก็ได้โม1:6มาอีกหนึ่งตัวชิวๆนะ ทั้งหมดก็ชุดที่ผมซื้อมานี่ก็ประมาณเท่าไหร่วะ400นะครับผม489 บาทนะ ก็ถือว่าคุ้มนะในราคา489 บาท body 300เท่าไหร่วะ305 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดก็รวมกันเป็น800 กว่าบาทนะหัวนี่ก็ตัวละ20 บาทเอามาใส่ แถมมีลายสักด้วยครับโคตรจะหล่อเท่นะ ก็ได้ตัวนี้มาหนึ่งตัวในราคาไม่ถึงพันนะครับผม ก็โคตรคุ้มนะผมว่า นี่ เท่นะ เดี๋ยวเราจะเอาโมเดลตัวสาวๆมาเทียบกันดูดิ ก็ประมาณนี้เลยนะความสูงนะ นี่ ก็เท่าๆกันนะแต่ผู้ชายจะสูงกว่านะ แล้วก็ตัวบึกกว่า ก็ถือว่าเท่นะครับผม นะ อีเก้ ค่อนข้างเท่เลยนะเมื่อมายืนเทียบกันอย่างนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ชืบนะฮะนี่เป็นตัว สาวถือปืนนะ โอเคครับก็สวยงามประมาณนี้เลยนะ โอเคนี่ก็คือการเปรียบเทียบเมื่อจับมารวมทีมกันนะครับ ก็ โอเคเลยนะเมื่อยืนบนฐานแล้วก็ดูมีราคาขึ้นมานะ เดี๋ยวเราใส่ม่วงกันดูดิ ให้ดูเป็นไอ้หนุ่มลึกลับหน่อย โอเค โคตรเท่ เหี้ยเท่นะ นี่ อย่างดุนะครับผม ค่อนข้างชอบเลยนะตัวนี้นะ ก็ สมราคาครับในราคาประมาณนี้นะไม่ถึงพันก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าคุ้มมากนะ ก็โอเคเลยนะครับผมสำหรับ อันนี้ผมค่อนข้างชอบมากจริงๆก็ในการให้คะแนนของผมก็ผมให้ไปที่9เลยนะครับผม กับตัวนี้นะในเรื่องความคุ้มค่าผมให้เต็ม10เลยนะ เรื่องความสวยผมให้9แล้วกันนะก็ถือว่าสวย ในระดับหนึ่ง ก็โอเคนะครับผมก็สามารถนี่เล่นด้วยกันกับตัวผู้หญิงได้สวยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ไปหาซื้อกันได้นะใน Shopee นะครับผม Shopee จะมีขายเยอะกว่าใน Lazada นะเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะ คลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรก็บ๊ายบายเฮโย